ฮัลโหลค่ะ
หนูเรียนไหนนะคะ
เรียนอยู่ศรีราชาค่ะ
ทำไมนอนสองเตียงอ่ะทำไมมีเตียงสองเตียงอ่ะ
อีกเตียงหนึ่งไว้ให้คนรู้ใจมานอนด้วยค่ะ
หรือจะให้พี่ไปนอนด้วยจริงๆเหรอ
ถ้าพี่จะนอนก็ได้
ได้เหรอ
ได้ค่ะ
หนูชื่ออะไรคะเนี่ยพี่ยังไม่ได้ถามชื่อเลย
ชื่อติมมี่ค่ะ
ติมมี่พี่ชื่อไอติมนะ
ค่ะ อืมน่าอมอย่างเลยค่ะ อยากลองชิมด้วยค่ะว่าไอติมรสนี้มันจะหวานหรือว่ามันจะเปรี้ยวอะค่ะ แต่ดูแล้วน่าจะเปรี้ยวนะคะเพราะว่าน้ำน่าจะไม่อาบ
เรียนอยู่เหรอคะหนูอายุเท่าไหร่เนี่ย
19ค่ะเพิ่งขึ้นปีหนึ่งค่ะ
เพิ่งปีหนึ่งเหรอคะ
ใช่ค่ะหาเสียด้วยค่ะหาเสียเหลียง
หาเสียเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
พี่เป็นเสียให้หนูได้ไหม
ได้นะถ้าหนูทำอะไรให้พี่ดูสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ทำอะไรหรอ
อันนี้หนูครับอะไรอ่ะ
อ๋อ บอกไม่ถูกเหมือนกันค่ะต้องพี่ต้องมาลองสัมผัสดูอ่ะ
น้องติมมี่
ค่ะ
ยกทรงให้พี่ดูได้ไหมพี่อยากดูอ่ะ
อ๋อได้ค่ะ ถ้าอยากสัมผัสก็ได้นะคะ
อยากดูลิ้นอะอยากดูลิ้นด้วยอ่ะอยากดูลิ้นอ่ะอยากเห็นลิ้น
อยากดูลิ้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ โอ้ ไม่เอาลิ้นดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ พี่ชื่อไอติมเหรอคะ
อ่าใช่ค่ะพี่ชื่อไอติมค่ะ
อ๋อพี่อยู่กับใครคะ
อ่าพี่อยู่กับเพื่อนพี่ค่ะ
อืมไหนเพื่อนพี่เหรอคะ
อ่าเปอร์เพื่อนคือน้องก็อยากคุยด้วย
สวัสดีครับ
อืมอันนี้ห้องใครคะนี่
เฮ้ย
ห้องพี่ครับน้อง
พี่เป็นคนจีนเหรอคะ
ผมเพื่อนผมแข็งว่ะเพื่อนผมแข็งว่ะ
เป็นเพื่อนไปก่อน
เออแป๊บนึงนะเพื่อนคุยก่อนเลย
อันนี้ห้องพี่เป็นคนจีนหรือเปล่านี่
เปล่าครับพี่เป็นคนไทยครับ
อ๋อผมนึกว่าพี่เป็นคนจีน
ทำไมเหรอครับ
หนูเห็นแบบว่าเห็นพี่แบบเอาหยินหยางมาติดในห้องด้วย
ไม่ใช่ว่าอัวชอบลื้อเหรอครับอันนี้
ว้าว
ว่าชอบลื้อเหรอคะหนูก็อยากโดนลื้อเหมือนกันอ่ะ
ลองไหมล่ะ
ว้าว
อยากโดนลื้อจนพังอะ
มีอะไรเด็ดๆให้พี่ดูวะ
อ๋อนี่ต้องดูส่วนตัวค่ะ
เนี่ยก็ส่วนตัวสุดแล้ว
ไม่ได้ค่ะมันมีคนแอบมองค่ะ
เฮ้ยเพื่อนกูขอได้ป่ะคนเนี้ย
อุ้ย เดี๋ยวหนูเก็บของก่อนนะคะ
โอ้โห
พี่ขำอะไรคะ
เพื่อนพี่เป็นอะไรไม่รู้แต่พี่รู้สึกว่าพี่มีอาการนะ
มีอะไรเหรอคะ
พี่ขอดูอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เก็บของเหรอ
อุ้ยของตก
อ่า
สวยมากเลยนะครับเนี่ย
อืมจริงไหมคะนี่
รีวิวเตียงให้พี่ดูได้ไหมครับ
อยากรีวิวเตียงเหรอคะ
พี่อยากรู้ว่าเตียง ใช่ใช่เตียงบ้านน้องจะนุ่มหรือเปล่า
โอ้ได้เหมือนกันค่ะแบบนะคะ
ติมคนนี้กูขอนะเว้ยเพื่อน
เปอร์เอาปะ เปอร์
พี่ก่อน
อ่า หนูครับพี่เหมือนพี่เคยเห็นเหมือนว่าหนูทำท่ายากได้ไหม
อ๋อได้ค่ะ
พี่อยากเห็นนะพี่กับเพื่อนพี่อาจจะดิว2-1อย่างเงี้ย เปอร์ ดูเก่งในดูเก่งในโอ้ my god
เองสู้มือจัด น้องครับน้องน้องร้องเพลงเป็นปะเพลงได้ไหมครับ
แป๊บนึงนะคะ
เอาไว้เพื่อนผมให้นะ
ไปเพื่อนก่อนเลยเพื่อน
เอาได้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 
ผมไม่เป็นไรผมไม่ติด
ผมไม่ติดผมไม่ติด
เอาเพื่อนก่อนแล้วผมต่อได้เพื่อน
ได้เพื่อน
ร้องเพลงเป็นไหมครับ
อ๋อได้นิดหน่อยค่ะ
ลองร้องสองไม้ผมดูได้ปะ
อ๋อสองไม้เหรอคะสองไม้ไม่ค่อยถนัดอะค่ะ
หาดไม่เดียวเหรอคะ
ปกติถนัดสามอะค่ะ ปกติก็เวลาร้องก็ร้อง3 ล้านค่ะเนี่ย
ถ้ามีสามโอเคเหรอคะ
ค่ะประมาณนี้ค่ะ
มีค่ะอันนี้เด็กพี่อันนี้เด็กพี่อันนี้เด็กพี่
ติ๊ก
ดูอ่ะอันนี้ของจริงนะพี่บอกให้อันนี้
อืม
นมไม่เท่าไหร่นะตูดอะ
ดู ว้าว
โอ้โห โอ้ โอ้
หนูร้องเพลงเป็นใช่ไหม
ได้ค่ะได้นิดหน่อย
โอ้โหหน้าตาอย่างนี้น่าจะร้องเพลงเพราะน่าดูเลย
ใช่ค่ะฟังไหมคะ
พี่อยากฟังอ่ะจัดให้พี่ฟัง
ได้ค่ะ ยิงเย้ายิงหรอ แป๊บนึงค่ะ
เอาใกล้ปากกว่านี้ได้ไหมครับ ใกล้ใกล้กว่านี้ครับ อีกครับผม
พี่ย้ายหนูร้องเพลงหรือทำอะไรคะ
<laughs> ร้องเพลงดีกว่าครับผมอยากฟังเพลงครับ
ยิงเล่ายิงอ้อยเล่าด้วยกันยิงเท่านั้นอ้อยมันยิงร้อยมันแซมแล้วก็ใจหัวใจกับฉันอ้อยอ้อย น้องเยาให้พี่รักพี่ก็จะเยาให้น้องรักพี่แม่งานอ้อยอ้อยยิงเยายิงร้อย อ้อย
โอเคแล้ว
เดี๋ยวกันมันน่ะนะอ้อย
อีกนิดนึง
มันยิงร้อย
โอเค
แจมแล้วก็ใจหัวใจกับฉันอ้อย
อ่า พี่ใกล้แล้ว
น้องเยาไอพี่ลาพี่ก็จะอ่ะ
อ่า อีกนิดนึงอ่าจบแล้วเหรอ
พร้อมไหมคะ
ไอ้เหี้ยตีมจริงๆนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่า
ตีมไอ้เหี้ย
พี่รู้สึกว่าพี่ชอบอ่ะพี่
ชอบมากเลยค่ะ
หนูเป็นสาวใต้เหรอคะ
อืมใช่ค่ะ
แล้วตู้ข้างหลังหนูปกติหนูล้างบ่อยหรือเปล่า
เป็น ไม่ค่อยได้ล้างค่ะ
อืม
อยากให้คนมาล้างให้ด้วยอ่ะ
เพื่อนพี่เพื่อนพี่เพื่อนพี่
เอ้ยแต่อันนี้ติมดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะเพื่อนดูเป็นตัวของตัวเองอะ
ใช่ใช่ ผมชอบเพื่อนผมชอบ โอ้
เปิดอีกได้ไหมครับ
อ๋อถ้าอยากดูกว่านี้ก็ต้องมาดูที่ห้องอะค่ะ
อีกนิดได้ไหมอะฝั่งนี้ก็ได้
ฝั่งไหนอะคะ
ฝั่งขวาครับ
หรือพี่จะด้านล่างคะ
ดูได้เหรอคะ
ดูได้ค่ะ
นิดนึงได้ไหมพี่ขอดูนิดนึง
ได้ค่ะ
โอ้โหให้ดูจริงด้วย
หุ่นเอวเขาอย่างได้อะเพื่อน
น่ารักจริงๆเลยหนูมีแฟนหรือยังเนี่ย
ยังเลยค่ะ
ยังเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าพี่จีบได้ใช่ไหม
หยิบได้ค่ะ
หนูว่าหนูหาสายเปย์อยู่นี่
ใช่ค่ะ
พี่ขับ BMW อ่ะ
BM เหรอคะอันนี้ขับในไหนคะในเกมหรือว่าในชีวิตจริงคะ
กุญแจรถอยู่ไหนวะเบอร์ กุญแจรถอยู่ไหนวะ
ได้ครับ ได้ครับเพื่อน
เดี๋ยวนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ขับบีเอ็มจริง
อืมบีเอ็มพี่นึกว่าแบบกดตัวยูเพื่อปลดล็อกอะไรแบบนี้ค่ะ
ๆคือหนูหาคนเปย์อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่อยากดูแมวห้องหนูไหม
ห้องหนูมีแมวเหรอ
มีหนูเลี้ยงแมวชื่อมิโกะหนูไปเอามาให้นะ
มิโก้ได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 ้
เมียว เมียวมานี่สิมิโกะโกะมานี่แล้วอุ้ยเก่งมาก เมียว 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 เมียว
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อน ให้ผมเอาเข็มขัดเพื่อนมาด้วยวะเข็มขัดที่เพื่อนลืมไว้ห้องผม
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรอะไรหลุยส์วิตตองวะเพื่อน
อืม อันนี้กุญแจคุณนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหมือนเป็นกุญแจรั้วหรือเปล่าคะแล้วไปใส่เคเรา
คือพี่เลี้ยงหนูได้จริงๆอ่ะพี่พุ่งตรงหนูจะแบบไหนหนูบอกพี่
อืมหนูก็ไม่ติดหรูหรอกค่ะแต่ว่าวันหนึ่งก็กินข้าวไม่เยอะค่ะกินสองมื้อค่ะ
สองมื้อเหรอคะมื้อละเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะมื้อละไม่เท่าไหร่ค่ะประมาณ2-3 พันค่ะ คือพี่ต้องเข้าใจด้วยค่ะของดีมันต้องกินของดีๆอะค่ะ
เข้าใจอยู่ว่าต้องรักษาสุขภาพตัวเอง
ใช่ค่ะแบบ
เรื่องหุ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แค่ใช่ค่ะเหมือนแค่ครีมอะไรก็ <tsk> หลายสตางค์แล้วค่ะคือความสวยมันลดไม่ได้อะค่ะ
ค่ะเข้าใจอยู่พี่อยากดูร่องนิดนึงอ่ะให้พี่ดูได้ไหมนี่หนูเป็น FC พี่เหรอ
ได้นิดนึงนะคะ
เอาขอนิดนึงขอนิดนึง
ผม ไม่ค่อยอยากจะเปิดให้ใครดูอะเอางี้ดีกว่าค่ะหนูเล่นดนตรีเป็นนะ
ดนตรีอะไรคะ
เล่นกีตาร์เป็นค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
เป็นผู้หญิงยังเล่นกีตาร์เป็นเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหพี่ชอบเลย
ดูไหมคะ
ได้ค่ะได้ได้ได้
ได้เดี๋ยวหนูไปเอากีตาร์แป๊บ โอเคค่ะเ
อ้า
ค่ะ
ค่ะพี่เชื่อแล้วว่าหนูเล่นกีตาร์เป็นโซโล่ผิวเชียวเลยเมื่อกี้พี่เห็น
ใช่ค่ะหนูเบื่อโซโล่แล้วค่ะอยากแบบว่าเล่นกีแบบว่าเล่นดนตรีคู่เลยค่ะ
ค่ะ
หาคนตีกลองอะค่ะอยากดนตรีอะค่ะ
อยากดนตรีเหรอ
ใช่ค่ะ
ให้พี่ตีตีได้ใช่ไหม
ตีได้ค่ะ
เออ
เพื่อนพี่ไปไหนแล้วเหรอคะ
อ๋อเพื่อนพี่ทำคอมอยู่ค่ะ
อืมแล้วพี่ทำอะไรคะนี่
พี่ก็เห็นหนูโทรมาหาพี่ไงพี่
อื
ก็
ม
มาคุยด้วยนึกว่าหนูจะมีอะไรแต่พี่ก็ชอบหนู
อืมหนูติดตามพี่ตลอดนะคะ
น้องติมมี่ใช่ไหมแต่พี่ไอติมนะ
ใช่ค่ะ อืม
ลองอมดูไหม
แล้วอุ้ยขอเลียได้ไหมคะ
จะมีอะไรขาวๆติดขอบๆหน่อยนะหนูรับได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหม
ได้
โอเค
แป๊บนะคะ
ครับว่าไงหนูจะเอาอะไร
เพื่อนผมขอดีคนเนี้ย
เพื่อนจะเอาใช่ไหม
ผมขอก่อนผมไม่ไหวแล้ว
อ่าได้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  เอาเดี๋ยวคุยกับเพื่อนพี่เพื่อนพี่หล่อไหมหนูชอบไหม
โอ้หล่อค่ะ
น้องสาวใต้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยทำไมสวยจังเลยครับเนี่ย
อุ้ยแป๊บแป๊บแป๊บนะคะ
อ๋อ น้องคุยกับใครอ่ะ
อ๋อรู้เมียจ๋า เดี๋ยวไปรับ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 กำลังไปกำลังไป ได้ตอนที่เดิมใช่ไหมได้เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ เดี๋ยวหนูมานะคะไปรับเมียแป๊บหนึ่ง